สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในคลิป Mobile Legends นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเล่น Lucas ภายใน สาม นาทีนะครับก็จะอาจจะพูด skill คร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับทุกคน Lucas เป็นตัวละครสาย fighter ทุกคนสามารถเอาไปเล่นตำแหน่ง offlane แล้วก็เอาไปเล่นตำแหน่งป่าได้นะครับอ่า passive ของ Lucas นะครับผมมันจะมีหลอดแดงๆข้างล่างอย่างนี้นะ อ่าเขาเรียกว่าแรงฮึดนะก็คือถ้าหลอดเต็มนะครับ Lucas จะกด ulti ได้นะครับตอนนี้กด ulti มันยังไม่ได้นะเพราะว่าหลอดยังไม่เต็มนะ ก็หลอดหลอดมันก็คือการยืนเฉยๆนะครับแล้วก็การตีฮีโร่นะ มันจะได้ stack หลอดมานะ ประมาณนี้ปึ๊บเมื่อเราอ่า ulti หรือว่าหลอดเต็มแล้วทุกคนเราสามารถกด ulti ได้นะครับผม ulti Lucas ก็จะเป็นร่างหมาป่านะแล้วก็กด ulti อีกครั้งหนึ่งนะทุกคนจะเป็นการปล่อยบอลกินกินะ ตู้มบอลกินกิหรือเปล่าไม่รู้นะบอลสัตว์หางก็ได้โอเค เอาเป็นว่าจะปล่อยบอลไปแล้วกันนะทุกคน skill มันก็คือ passive มันก็คือการเก็บ stack นะครับผมให้เต็มแล้วก็ไปร่าง เป็นเป็นหมาป่านะครับผมส่วน skill หนึ่งนะทุกคนจะเป็นการ ปล่อยอย่างนี้ปึ๊บนะครับผมซึ่งค่อนข้างไร้ประโยชน์นะเพราะฉะนั้นนะครับผมวิธีกด skill หนึ่งให้คุ้มที่สุดก็คือการตีสอง stack นะ ตีสองทีแล้วค่อยกด skill หนึ่งนะ หนึ่งหนึ่งทีสองทีนะครับแล้วก็กด อันนี้คือ skill ที่ดีที่สุดนะครับของ Lucas เมื่อเรากด skill หนึ่งนะถ้าเรากดหนึ่งทีแล้วตีนะครับก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นกดสองทีแล้วก็ค่อยตีดีกว่านะครับผม ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ อ่า skill สองนะ skill สองนะทุกคน skill สองจะเป็นการพุ่งเข้าไปปึ๊บแล้วตี basic อีกครั้งหนึ่งนะครับผมมันจะ warp ไปข้างหลังนะปึ๊บประมาณนี้นะครับผมก็ combo กับท่าหนึ่งได้นะครับผมก็คือ เรา เราอย่างนี้ใช่ไหม เรากดท่าสองไปปึ๊บตีตี basic ก็หนึ่งแล้วก็ตีทีหนึ่ง จะเป็นสอง stack นะครับแล้วก็กด skill ปึ๊บประมาณนี้นะครับผม combo ได้นะ แล้วก็ stack ของของท่า ของท่าหนึ่งเนี่ยตีกับ creep ได้นะแล้วก็ตี หนึ่งสองนะครับพุ่งไปใช่ไหม ตีปุ๊บแล้วก็กดเลย ประมาณนี้ combo ได้นะครับแล้วก็ ulti ของ Lucas นะเมื่อเราเข้า fight นะคน เราอย่าลืมนะเก็บสอง stack ทุกครั้งนะทุกคนแล้วค่อยกด skill หนึ่งนะ กดแปลงร่าง ปุ๊บ พุ่งเข้าไป ตีสองที่หนึ่งสอง หวดอย่างนี้แล้วก็ตีตู้มกดตีทีหนึ่งยิงบอลประมาณนี้นะครับผม นี่คือ ulti ของ Lucas นะ combo ง่ายๆเลยนะที่เหลือเราก็ตีตีตีตบตบตบนะครับผมแค่นั้นเลยนะเป็นตัวที่เล่นง่ายนะแล้วก็เก่งด้วยนะ นะครับผมก็อย่าลืมนะ ตีหนึ่งครั้งสองครั้งนะครับผมแล้วก็พุ่งเข้าไป แล้วก็กด skill หนึ่งตึ๊บประมาณนี้นี่คือวิธีการเล่น Lucas แบบง่ายๆเลยนะทุกคนที่เหลือแล้วก็กด skill basic โจมตีโจมตีแล้วก็กด skill เลยนะแต่ก็ทุกครั้งจำไว้แค่ว่าทุกครั้งที่เรากด skill หนึ่งนะ เราต้องเก็บสอง stack ก่อนนี่คือ combo ง่ายๆนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะ stack ของ Lucas เนี่ยสามารถ เอาจาก creep ป่าได้นะ คือก่อนเข้า fight ทุกคนเราก็แค่แบบเก็บสอง stack ก่อนนะ เนี่ยเก็บสอง stack นี้ไหมเราแปลงร่างปุ๊บพุ่งเข้าไป หวดเลยปึ๊บปึ๊บแล้วก็ยิง ulti ประมาณนี้ที่เหลือแล้วก็ตีตีคนหวดไปทุกคน หวดไปตีสอง stack ใช่ไหมแล้วก็ตี ปึ๊บนะครับ ประมาณนี้ หวดไปนะครับ หวดไปแล้วก็หวดอีกทีนึง ปึ๊บผลักเข้าป้อมได้นะครับ ประมาณนี้ นะนี่คือ skill คร่าวๆของ Lucas นะครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็น combo ง่ายๆนะ ผมมาแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะ ส่วน skill มันก็อาจจะมีเอฟเฟกต์แบบว่า อ่า อย่างเอฟเฟกต์นี้อาจจะเป็นเอฟเฟกต์แบบว่า อ่ากันซีซีอะไรประมาณนี้นะทุกคนก็ลองไปศึกษาดูนะ แต่อันนี้ก็มาบอก combo ง่ายๆก่อนแล้วกันนะ อ่า เราผลักอันนี้ออกศัตรูก่อนปึ๊บหนึ่งสองแล้วก็ผลักออก ปึ๊บโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคครับผม อันนี้คือวิธี combo Lucas ง่ายๆทุกคน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็มาแนะนำฮีโร่นะครับผมสำหรับ มือใหม่นะ แล้วก็พื้นฐานนิดๆหน่อยๆนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวถ้ามีฮีโร่อะไรมาแนะนำเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกอีกทีนึงนะ ก็เอาไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน